อีกหนึ่งรถสายลุยโคลนครับกับ Truck Republic คันนี้ สปอร์ตไรเดอร์ gen แรกนะครับ ตัวนี้มากับสีสันสวดทรงที่ดูดุดันทีเดียวเชียว two-tone ดำเทานะครับ ยก สูงล้อ ใหญ่นะ ดูสภาพดูดีสะอาดนะดูดุนะครับ สีนี้น่าจะมีการเก็บงานทำความสะอาดมาแล้ว โอ้ได้เครื่อง 3,000 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ 4 wheel drive เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ 4 ใช้ได้ปกตินะครับ อุปกรณ์ครบทั้งคันอยู่เหมือนกันนะ ได้เครื่องใหญ่ด้วยเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับยังใช้งานดีอยู่ เก็บงานเก็บสีดูแล้วก็สะอาดตาแล้วนะ 169,000 บาทนะครับ มีจอ DVD ให้ด้วย นะ 169,000 บาทเครื่องเดิม 3,000 ซีซีเกียร์ธรรมดาขับ 4 คันนี้ สภาพดีสะอาดตาออกฟิล์มกระจกสีชาเหรอ นะครับ ไม่เลวลองดูไปเรื่อยๆล้อแม็กนี่แหละ แม็กเปลี่ยนใหม่แม็กเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ล้อเดิมล้ออะไรนะ ดำเทาครับสีนี้ก็หายากอยู่นะ สภาพดูดีสะอาดครับสนใจติดต่อไปเลยครับ